สวัสดีครับ พี่น้องที่ รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้นะครับก็ กลับมาบ้านครับ เพราะว่า มีพี่น้องนะครับทางสปป.ลาว นะครับ ท่านมาขอแบ่งนกไปนะครับ ก็คือนกเจ้าสามกุกห้อยนะครับ ตัวนี้เป็นสามกุกห้อยนะครับ คูอ่างนะครับ ซึ่งเป็นนก ผมเก็บไว้นะครับทำเป็นนกมงคลนะครับ อยู่ที่บ้าน นะครับท่านก็เลยบอกว่า จะขอนะครับจะขอไปทำนกมงคล นะครับ ก็เลย เอ้ายังไงก็เป็นพี่น้องนะครับ เพื่อนบ้านกัน นะครับ อยู่ ติดกันนะครับ มา พี่น้องไทยลาวนะครับแบ่งกันไปนะครับสำหรับ นกนะครับ ท่านบอกว่าท่าน อยากเอาไป พ่อพันธุ์ว่าอย่างนั้นนะครับสำหรับ นกตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นนกหลักนะครับ ประจำบ้านเลยนะครับก็ เอาเมื่อท่านอยากได้นะครับ ก็ แบ่งกันไปครับ <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่าที่นี่ก็คือ นก ไม่ได้ดูแลครับพี่น้องเพราะว่า ให้ข้าวให้น้ำแล้วก็กลับ ครับ ซึ่งผมก็สงสารนกอยู่นะครับ เพราะว่านกมันต้องได้ออกแดดต้องอะไรบ้างนะครับ อาทิตย์หนึ่งออก 2-3 ครั้งก็ยังดีนะครับ อันนี้คือไม่ได้ออกแดดออกอะไรเลยพี่น้องนะครับ ให้ข้าวให้น้ำแล้วก็ ไปทำงานนะครับ นั่นแหละกว่าจะกลับมาก็เป็นอาทิตย์ นะครับ กว่าจะ ได้มาให้ก็ไม่ได้ออกแดดนะครับ คือทำไมผมถึงไม่เอาไปนู่น เพราะว่าที่นู่นก็เยอะแล้วครับพี่น้องนะอีกประการหนึ่งก็คือเป็นบ้านจัดสรรนะครับ ซึ่งบ้านจัดสรรนี้ก็คือรอบบ้านครับพี่น้องรอบ ข้างๆบ้านนะครับ ผมกลัว ผมเกรงใจนะครับ กลัวแถวนั้นก็คือกลัวเขารำคาญ นะครับ ถ้าเอาแต่นกพวกนี้ไปก็คือ รับรองเลยว่าขันเต็มบ้านเลยครับพี่น้องขนาด แค่นั้นก็คือขันแบบนั่นแล้วนะครับถ้าเอานกตัวนี้ไปอีกนะครับ แล้วก็เอาตัว สามกุกห้อยอีกตัวหนึ่งอีกเสียงเล็กไปอีกนะครับก็ เรียบร้อยเลยครับทีนี้นะครับดังทั้งวัน นะครับผมก็เลย จำใจครับพี่น้องนะครับจริงๆไม่อยากขายนะแต่พอดีได้ตัว <laughs> สามกุกนะครับตัวเฉลยตัวนั้นครับมาแทนก็เลยเอ้า แบ่งก็แบ่งกันไปครับผมถือว่า เชื่อมความสัมพันธไมตรีกันนะครับสำหรับ เซียนนกเขาประเทศไทยนะครับกับ เซียนนกเขา ประเทศลาวนะครับ เดี๋ยวมาฟังครูครับว่านกตัวนี้ จะเป็นอย่างไรครับหลายท่านก็เห็นบ่อยแล้วครับนกตัวนี้นะครับออกคลิปบ่อยมากนะครับ เดี๋ยวจะเอาตัว สามกุกเสียงเล็กนะครับมาลองเทียบครูดูนะครับ ครับนี่ก็ คือเจ้า สามกุกห้อยนะครับเสียงเล็กนะครับ ตัวนี้แหละนะครับที่เป็นนกที่ ต่อได้นะครับเจ้าสองผม นะครับคือนกตัวนี้ นะครับที่ ต่อได้นะครับไปฝึกนะครับเอาตัวนี้ไปฝึกนะครับ ได้เจ้าสองนะครับซึ่งตัวนี้ไม่มีอ่างนะครับก็เป็น นกธรรมดานะครับ คารมก็ ห่างๆครับถือว่าเป็นนกโล่งก็ได้ครับสำหรับนกตัวนี้ นะครับแต่ว่าสามกุกห้อยนี้ ออกบ่อยมากนะครับออกเยอะนะครับ เกือบจะเป็นสามกุกเต็มนู่นนะครับนกตัวนี้นะครับ คือตรงนี้ก็คือเก็บไว้เหมือนกันครับเป็นนก เฉลยนะครับที่ทีมงานผมต่อได้นะครับ ก็เลย แบ่งมานะครับแบ่งกันมานะครับมาเล่น นะครับเพราะว่าช่วงนั้นผมก็คือนกสามกุกผมจะไม่ขาดบ้านอยู่แล้ว นะครับแล้วก็จะไม่เอาไปออกต่อนะครับส่วนมากนะครับ แต่ตัวนี้คืออยากลองดูเฉยๆครับว่านกสามกุกมันจะเป็นยังไงลองเอาไปออกต่อดูก็มันดีอยู่นะครับ สำหรับนกสามกุกนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ นะมันดีอยู่นะครับแต่ว่า ก็ไม่ค่อยกล้านะครับเดี๋ยวมันจะ โดนกระปูโดนเหยี่ยวเข้าไม่คุ้มครับกว่าจะหาได้แต่ละตัว นะครับนี่ก็คือนกที่ต่อได้เจ้าสองนะครับเดี๋ยวลองเทียบคูดูครับ เอาล่ะพี่น้องครับผม ก็ ถ้าปล่อยไว้ยาวก็ ไม่จบกันง่ายนะครับคู่นี้นะครับ <laughs> นี่แหละครับนกมันได้อายุแล้วพี่น้อง ครับนกมันได้อายุแล้วมันก็เป็นปกติครับผมนี่แหละ เห็นไหมครับมันจะ สู้ไม่ถอยอยู่แล้วนะครับสำหรับ นกที่ อายุเยอะๆนะครับตัวนี้ก็ เข้านะครับ5 ปีแล้วนะครับ ก็มาอยู่กับผมนะครับก็ยังไม่ได้ออกต่อนะครับพี่น้องตัวนี้ นะครับก็เอาไว้เป็นนกมงคลนะครับ ท่านก็เลยอยากจะเอาไป นี่นะครับไปต่อนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับก็ต้อง รอชม นะครับสำหรับเจ้า สามกุกนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ แบ่งกันไปนะครับผม ท่านอาจจะเอาไปดูแลดีกว่าผมอีกนะครับก็ ให้ท่านนะครับเอาไปนะครับก็ ประมาณนี้นะครับผมเอาละครับพี่น้องครับก็เช่นเคยครับผมฝาก กดไลค์นะครับกดแชร์ นะครับเพื่อ เป็นกำลังใจนะครับให้ ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆนะครับที่ มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ ท่านที่มาใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะทราบข้อมูลก่อนใครเลยนะครับ สำหรับผมวันนี้นะครับเจ้าสามกุก คูอ่างนะครับกับ เจ้าสามกุกเสียงเล็กนะครับผมไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ